เฉพาะวัดใหญ่ๆ
เต็นท์นี้นะคะเป็นของคณะสงฆ์เขตลาดพร้าวค่ะ จะมาดูการจัดโต๊ะหมู่ของคณะสงฆ์เขตลาดพร้าวนะคะก็มีความสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ
เนี่ย นี่ไอ้นี่นั่นเมนเขาลื้อไปแล้ว
อ๋อเขาลื้อไปแล้ว
มันมีนั่นไง
อ๋อ
เขียนมันเนี่ย
ค่ะ
มองไม่เห็นเลยนะ
เขาลื้อไปแล้ว เอาเขาใช้พื้นที่
ดูเนี่ยกว่าจะรื้อเสร็จเนี่ยกี่วันแล้วเนี่ย มาตั้งอยู่สามสี่วัน
กว่าจะสร้างเสร็จกว่าจะรื้อเสร็จ
ทำแบบเช้าชามเย็นชาม ทำแบบเรื่อยๆ
จะประดับด้วยดอกบัวนะคะดอกบัวจะทำจากดินนะคะดินญี่ปุ่นค่ะ มีความสวยงามมากเช่นเดียวกันค่ะ
เอาออกดีกว่าเองเราได้
ไม่เป็นไรค่ะ
ลงชื่อตรงนี้
พระอาจารย์ที่วัดเรานะคะ ที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์ในการแจกภาพนะคะ พระพุทธเจ้าปางปรินิพพานค่ะขอกราบคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ พระอาจารย์ค่ะค่ะ
ไปเปิดบนรถ
อันนี้เป็นขบวนนะคะเป็นขบวนเทียนนะคะ เทียนแกะสลักค่ะจะเห็นมีความสวยงามมากนะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตาครับเมื่อเรามีโลกอยู่การเกิดอยู่เราก็จะอยู่ในความทุกข์
เป็นเจ้าชายสิทธัตถะทรงม้านะคะ
ที่สุดไม่ได้เพราะฉะนั้นการสร้างวิหารทานการบูรณะปฏิสังขรณ์
ต้องใช้ไอน้ำแข็งเลี้ยงไว้ตลอดเวลาเลยค่ะเพราะอากาศร้อนมาก
เกิดอีกเมื่อเราได้เกิดเราก็ไม่ตายนะครับความตายความภาพเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นการสร้างวิหารทานการสวดมนต์ ประสูติการบูชาแผ่นทองเพื่อสร้างองค์พระนะครับหล่อเป็นองค์พระเจ้าน้อยหรือพระพุทธเจ้าปางประสูติให้อธิษฐานว่าเราขอเกิดชาตินี้เป็น สุดท้ายขอรักษาอารมณ์พระโสดาบันไว้เรื่อยๆนะครับ รักษาจิตรักษาใจไว้ไม่ให้เกิดอีกนะครับอธิษฐานให้เกิดภพหน้าเล่าชาตินี้ชาติแรกขอให้เกิดชาติหน้าพบพระศรีอริยเมตไตรฟังธรรมในท่านฟังเลยขอให้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันในชาติที่พระสงฆ์มากมายเลยนะครับขอพระราชบุญที่ท่านได้ทำบุญนะครับสาธุชนทั้งหลายที่ได้ร่วมร่วมอนุโมทนา การบูชาแผ่นทองนะครับเป็นการร่วมกันสร้างพุทธเจ้าหลักสูตรพุทธเจ้าน้อยนำไปสู่ที่ประเทศเนปาลและได้นำไปณสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าที่ในประเทศเนปาลนะครับ ร่วมกันนะครับร่วมกันศรัทธาในบ้านของพุทธศาสนิกชนชาวไทยร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับพระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์เข้าใจ ขอความเจริญในธรรมความผาสุกธรรมจงประสบแก่สาธุชนทั้งหลายขอความเจริญธรรมจงมีแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ร่วมบุญ
นี่เป็น ขบวนเทียนของเทศบาลเมืองอุบลราชธานีนะคะ
ที่
เป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในด้าน
สาธุแห่ง บุญนะครับ
รถขบรถขบวนเทียนแกะสลักนะคะ
สู่ของพระเจ้านะครับ
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ประสูติณโรงเรียนต่างประเทศเนปาลนะครับ เกิดเป็นทุกข์ ของผู้สาสมอย่าประมาทในชีวิต คิดว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ถ้าเราจะเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีสุขชั่วคราว ความมุ่งมั่นความเพียรเพียรคือพระนิพพานนะครับ การศีลภาวนาได้ก็มาจากศีลห้าเป็นอย่างน้อยรักษาอารมณ์พระโสดาบัน
ลองมาโครสดูส่วนแต่ละส่วนนะคะ
นะครับของอานาปานสติ หรืออานาปานุสตินะครับ นึกถึงความตายเป็นธรรมดา ถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแห่งอารมณ์ที่แรกเข้าสู่สถานีพระนิพพานพระสงฆ์ อารมณ์พระโสดาบันเบื้องต้น เราทำให้ศรัทธาในนิพพานนั้นนำไปสู่มรรคผลนิพพานเช่นกันทำให้เราจิตใจ ลดความตระหนี่ถี่เหนียวของใจเรานะครับ ให้รู้จักการให้นะรู้จักการให้ทานแต่ว่า
ตรงกลางนะคะจะเป็นช้างสามเสียนค่ะช้างเอราวัณสามเสียน มีองค์อินนะคะ
ดูรอบ
ไอน์สไตน์พูดไว้นะ ว่าถ้าคำสอนใด ศาสนาใดที่จะให้คำตอบกับวิทยาศาสตร์ได้ในโลกสมัยใหม่ คำตอบนั้นต้อง อันเบิร์ตไอน์สไตน์ เจ้าของทฤษฎีสัมพัทธ์ และ ข้อสุดท้ายก็บอกว่า เรากำลังสร้างสร้าง แปดครั้ง อีกครั้ง ครั้งไหนก็คงศาสนาในเมืองไทยเขาบอกว่าบรรยากาศของความเป็นชาวพุทธมันอยู่ที่เมืองไทย ประเทศไทยนี่เป็นเมืองของพุทธศาสนา ท่านผออำนาจบัวสิริท่านรองผู้บัญชาการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติสมัยเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพุทธมณฑล มีคนแนะนำท่านอธิการแนะนำท่านว่า ท่านต่อไปนี้ดรอำนาจบัวสิริเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพุทธมณฑล
การแกะสลักเทียนนะคะใน รถขบวนนี้นะคะจะเล่าถึงประวัติตั้งแต่พระพุทธเจ้า ทรงออกผนวดนะคะขี่ม้านะคะ ขี่ม้าจนกระทั่งออกผนวดมีปางทุกกริยานะคะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ
นะครับเพื่อความ
ทีนี้ข้อสุดท้ายที่คุณ น้องถามมาว่า แล้วทำไม
บูชา
พระพุทธศาสนา
บูชาเวียนเทียนนะครับ บูชาบูชา เทียนเก้า เทียนเทียน อยู่กับบูชาบูชาแผ่นทองด้วยดอก เข้ามาประตู นะครับ เข้ามาบูชาแผ่นทอง
อีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็นด้านอัครสาวกค่ะ ทั้งห้าองค์นะคะ
ครับก็สำหรับพระเจ้า งาน เพื่อ ว่า พระอัคร สลาย แทน แก่ อาจารย์ รองรอง
ขบวนนี้นะคะเป็นขบวนรถบุพชาตินะคะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับการประสูติเนื่องในวันวิสาขะนะคะในเนื่องในวันวิสาขบูชานะคะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือค่ะ
ขอเชิญชวนนะครับพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับมาณที่แห่งบุญแห่งนี้แล้วให้ท่านบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ กราบนมัสการนะครับกราบบูชาองค์พระพุทธเจ้าด้วยครับกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยครับ เมื่อท่านบูชาธูปเทียนเวียนเทียนสามรอบนะครับวัดบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะครับ เชิญเข้ามาในเต็นท์การบูชาสิ่งของของที่ประสูติเจ้าบูชาแผ่นทองทำบุญด้วยกันนะครับหลังจากนั้นนะครับด้านในนะครับจะมีเรื่องดอกบัวบูชาพุทธช ยันตีด้านในนะครับเป็นมีเป็นเต็นท์นะครับเชือกขาวของพุทธชยันตีหรือว่ากิ่งพุทธชยันตีสอบถามได้นะครับที่เต็นท์ด้านในนะครับเป็นเต็นท์ของกองอำนวยการนะครับ สมทบกองทุนจัดงานนะครับหรือติดต่อสอบถามทั่วไปก็เชิญด้านในได้เลยนะครับ ทุกเต็นท์นะครับจะมี ตู้บริจาคของกองทุนจัดงานนะครับตั้งอยู่นะครับเป็นตู้สแตนเลสเราสามารถ บริจาคมาหยอดใส่ตู้นี้ได้เลยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือด้วยนะครับที่มาร่วมงานพุทธชยันตีในครั้งนี้เราเป็นการบูรณะสิ่งของสถานที่ประสูติพระเจ้าของอย่างยิ่งนะครับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ได้ร่วมกันทำบุญในการที่วันฉลองพุทธชยันตีณท้องสนามหลวงมณฑลพิธีแห่งนี้นะครับ ขอพระเจ้า
จะเห็นว่าประดับด้วย
นะครับพระเจ้าท่านทรง
เมล็ดถั่วนะคะ เมล็ดถั่วเหลือง
บุญของโลกหรือพระ
เมล็ดถั่วเขียวนะ
เป็นผู้เดินโดยตามพระศาสดา
เมล็ดถั่วเขียวก็จะประดับเป็นองค์อินนะคะ
ความเจริญในธรรมจงประสบแก่สาธุชนทุกท่านนะครับ
แล้วก็ ผสมด้วยดอกไม้บุปผชาติค่ะ สวยงามมากค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับพระสงฆ์เนื้อนาบุญของโลกครับ พระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนิมนต์ชมนิทรรศการการบูรณะวิหารสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าณปูชนียสถานประเทศเนปาลนะครับ เชิญนะครับร่วมบุญกันนะครับบูรณะวิหารสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าปูชนียสถานประเทศเนปาลบูชาแผ่นทองเก้าสิบเก้าบาทนะครับในการ หล่อองค์พระพุทธเจ้าน้อยนะครับหรือพระพุทธเจ้าปางประสูตินะครับรายได้ทั้งหมดจะนำไปปลูกองค์ขอสถานที่ประสูติพระพุทธเจ้าที่ปูชนียสถานประเทศเนปาลนะครับ หลังจากทำวิหารทานกับเต็นท์เราแล้วนะครับให้เดินเข้าไป